คือมีโตงมีอย่างไปรัดบอลน้ำไหลจังว่ถือจักเบิ้งหาน้องโอ้โหท้อโฮโฮโฮนักไายน้ำเ <c ười> บิงบ้งเบิ้งเบิ้งเบิ้งหันพ <c ười> มหันก็เห็นคนเที่ยวลงมาชื่อปลาบปพ่าขึ้นเมื่อเลย <c ười> เออม,มันมึงอะไรบางแกนีก็คขื่นะตะคู่ปลาเนี้ยตัวยาวนี่ฮะ น,นี่ลูกอุ้ยล,ลูกปลาปากบอเรือลูกปลาหัวไงสามสิบพันแต่ว่าถ้าเพิ่นเมื่อขายอยู่ตลาดแล้วกับประมาณอยู่หาสิบอ่าโลนึงหาสิบปกตินี่อยู่นี่นี่ 10, เป็นห้าข้าเพิ่นได้สิน้องโอ้ยเพิ่นเก็บน้ำบ่ดทันแล้วบ่ดน้ำน้ำมาแต่ว่าบอลตูบอลยังรีแลแม่นผุ้รุมหุมน ยเลยมาตอยตกน้ำองตกน้ำคลองเคยบบตอน่อดไปไทไปอยู่ท่ียเอาเ่งว่าตกน้ำคลองอันนี้เด้เ่นเกินอัไม่เอาได้เออเจ้านี้ได้เอาเฉีงว่าแท้ลุดหลุดมือเพิ่นบลงเ่ยเ่นเนเ่นาเ่โอ้จะรวยลงเลยปลาแก้วปลาแก้วกับปลาชิวมันจะค่ายกัน เออเนาะต้อ <usion> no. งใจเย็นได้พี่เนาะที่ระโตที่รได้แบบเอาโตงมากแบบเฮ็ดขังไม่รู้ว่ได้บบแม่เออเพินเฮ็ดโตงนึงนะ ภาพบรรยากาศถือว่างามพี่น้องเลยงามผ้างามผลเนาะตูกกระไฮน้ำคลองก็ขึ้นน้ำคลองหรือว่าน้ำโขงพี่น้องเลยอ,อ,อยู่พังนั่นกับเพื่อนเรามีกับกะเอิญแก่นกระเบากันในน้องเวียดนามแก่นกระเบาทางฝั่งไทยเพป็นแบามีคือกันเดี๋ยวเจ้าว่าคนตุ๊กจักเนะาะคอยเป็นไงเนาะเดีด๋ยว<ด>เอา้าจังใ<ม>ดกา<ม>กาะทักทายสบายดีเนาะกระปุ่มเองพี่น้องเอฟซี อยู่ทางมุกดาหารด้อยเราพี่น้องเนาะมุกดาหารได้เลยนะอ่าเป็ี่ยนยังไงเนาะฝ่าฝนชั่งาทั้งนั้นตกอยู่บ่เนาะแล้วก็ส่วนมะเขือบ่หรือส่วนมาพริกบ่ผู้ใดหู้เนาะส่วนมาพริกส่วนมะเขือที่ว่าใหญ่เนาะอยู่ทางมุกดาหารในตอนนี้มิ้นไม่บอกเลยด้ี่น้องว่ามันอยู่จุดแท้ใดเพราะว่ามีเอื้อยกับหลานชายเนาะหรือว่าทางน้องเวตาเพคนนี่แหละน้องชายไปเหตุงานอยู่หันบ่ S <s> <S <s> <S ตอนนี้ไปได้พี่แอยครับโดยโดยเนะาะสบายดีสบายด, <s> ด,ดีอ่าพากันลงมาแก่งกระเบากับน้องเบลตาเฟอร์มูนี่มาหาครอบครัวน้องน้ำเผ็ดไหลกะว่ามาหอดแก่งกระเบาแกรกก็ได้สิลงไปหาเนี่ยกินแรงซะก,ก่อนพี่น้องเนาะ <S <s อ่าปา่าเม่น้ำคลองพี่น้องเลยเอา้ะะเาเนาะไปอย่าใน้องเบลตาเฟอร์จับกล <s> ้องจะเอารถลงไปลุกไปละงามมอลีพี่น้องเนาะบรรยากาศโตัวคลักเลย แต่ว่าเขาเอื่อนลงไปในแม่มีเต่วงคือโอ้โหบงคือดีรลายดนิดน้องเนาะีตัวห้นี้มืดีีบงคือดีจ้ามาแต่เชไหนบงคือตืนให้แต่เป็นนั่นนี่เนาะยุ่ยากอยู่ ป,าปาลาปลากระไลปลาน้ำคลองปลายังเลไเนาะยังตูบที่เคยมานั่งตอนนั้นไม่เห็นเลยพี่น้องเลย,ยห,ลเหายแบบเลยหายเลยนะเลยวียนยังกยางเลยบาทนี้ หน,น,<ม>น้ัจแทนไกเยยตัวเลอนีอนอยเข,า,ขาปองเขาปองอไรแล้วเออาเ้นี่เดียวเลยปเขาเก้าเวตาบ้าไปไปซื้อบังปูบังปาเม่กินแลงก่อนพี่น้งเงยอ้าทุ มายามแรงกับยามนี่รถโอโก้เนาะตูบนะอยู่พุ่นบนบนหน้ามาบนบิดบนปลายไม้นี่ลงไปได้เท่าไหรเอ้ยเนาะอันนี้ตอนนั้นยังอยู่เนาะเชื่อบ่ว่าบ่าวจิตเคยเออขี่เฮือนดพนปุ๊บไปพูเออหนังหวังหวังอย่างนั้นเอาอย่าขี่ขี่ไปพนต้องจักรยานบาจีดเหรอชาวพนขี่ กับนางซุ่มบวกซุ่มิวนิเดาอวะต่อมากับขาบอแชนี่พี่ขึ้นมาผีนำนะรับลงลงมาล่างจะแช่แลวตอแรงยังน่อยนี่ว้าวมียข่าน้องๆคุณก็ต้องบุญญาณเนาะย่มาเย่นับเลยนะ เปิดราคาคิโลหนึ ENNIS, ่งสามสิบพัน้องเนาะนี่ว่าเขาน้องเปิลไปจ้ะโอ้โหบ้าได้บ่ามานอยู่บ่โอ้ยน้อยกี่ว่าผู้ใดน้องเปิดมานบ้ามานบ้า โอ้โหสบายดีน้องละนอน้องเวตาผู้พ네ิ爸爸่นอยู่ไปน้องน้องเปิ้ลเข่าน้องน้องเพิ่นนั่นแหละเนา้อ่เปิ้ลเอ้าพี่น้องเลยเนาะจังใดทั้งบอต้าเองกะอ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับผมเองพี่น้องเอฟซีบอสตันสกคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ทาง อาแก้กระเบาพี่น้องเนาะตรงกั้นขามกับมุกดาหารอ่าเนาะเพราะว่าตอนนี้กับช่วงบรรยากาศตอนแรงๆเลยว่าที่าทรงสการเนาะน้องเวียงคำพี่น้องเลยหลังจากมาแต่เฮือนเบาลีเนาะออกมาพี่บทฮันพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นไปช่วงตอนสิบสองโมงแมนเพราะว่าเบอร์ต่านไปเบิ่งทางเชนเบอลีแล้วเนาะที่พื้นพี่น้องเลยออกมาเตีสิบสองโมง่อมาพี่รถ บทันเนาะสาวแลเนาะเอาไว้อาิตบุญเฮทดศีลนเพื่อนผู้ใดท้าวอาบุญฮอดยอดเถิงอนกสิมาอาหมูมาทานน้าอยู่งอเล่าหมหากินแรงก่อนเฮาเปใน่ตานห้เสพค่นหาป่าญ่เพื่นเอาคุณค่ลงไปไก่เท้บ่ออโ เป็นขวดเป็นแนนนนก,ก้วน้ำน้องเพิ่์ก็เก็บน้ำบมดทันปึ๊บใส่จะปลาใหญ่บริมีบ่โอ้ฮะเอาหวดปลาขาวปลาใยังได้เค่ะ ว่าช uh ิมาซื้อซอยเมื่อกินแรงโย่ป้าบุมีปีงบ่ฮะเออโดยเฉพาะเจ้าบุ้มาหาบ่ป่าป่าไงจะไปไหนมองใช่จ้ะดูเห็นป้าลงไปเลิกบ้านพู้โอ้ขี่เพือขี่เพืออายุเด็กไปเลิกแท้ลงลงมหาของมือบุลอะ เกลา้ามามนเกล้ากระเรมคือว่าคือว่าจือเนาะคนจือพอดตมันถ้าว่าบอลน,น้ำลายจิจิ้วพุ่นี่แห้งกันบ่อเออระวังได้เนาะเย็นฟราดงูนหินงูน,นางฮะดนากงามมันคือว่าเป็นงูนหินบดแท่าไหเนี่ย,ยน้องเขียวสีเขียวชมซื่อแล,ล้วลินแต่น้ำของ ยิ้มแปะยิ้มแป้นอยู่ผู้ใดจะผู้นี้อ้ายอยังบ่ลืมเด้อคุณบ่จักเด้ฮะเราชื่อจังได๋ชื่อมชื่อมเอ้าชื่อกับมนางอยู่ในเฮือนเแหละเนาะเออน้องมมานบ่มานบ่ น้ำคลองแล้วบ่มีปิงเพิ่นว่าเนาะไม่ทางชานี่โอ้ <c oughs> ปลากแก้วไงว่าปลากแก้วจปาปลาซิวนี่จะว่าคือมีโตงมีอย่างไปรัดบ่น้ำไหลจะว่าถึงจักเบิ่งเหรอเนาะโอ,โอ้โหนักไหวน้ำเบิงบ้งเบิงบ้งเบิงบ่งเบิ้งหรอ พวกมันคือเห็นคนเที่ยวลงมาชื่อป่าป่ะค่อขึ้นเมื่อเลยเอออะไรบางอย่างนี่ก็ขึ้นก็คู่ป่ายังจะตัวยาวๆนี่ฮะนี่นี่ลูกอุ้ยลูกปลาอันปากบ่กเลือลูกปลาหัวใหญ่เออเนาะนี่นี่นี่จะว่าเอามือเลี้ยงจะว่าใหญ่จังป่านี่นี่นี่ ไม่ใช่ไข่คือปลาหัวใหญ่นี่ปลาแก้วปลาแก้วบ่ปลาแก้วก็คือตัวปลาชิวนี่เด้ปลาแก้วอยูวันปลาแก้วนี่เยโอู้้เมอ่าเพิ่นสอนได้แล้วผู้ปลาแก้วนี่ขายขายขายกิโล่เ่ยเด้ปลาแก้วโอ้โหไม่คยกายมี่จะกินนี่พี่ๆนะมันไม่แหกกินบงนี่นะนี่ ดังนั ơn ơn. ้นก็แกงกระเบาแล้วว่าเอ้ยแม่นบ่มื้อนี้มื้อนี้น้องเอ้ยโอ้โหี่ตรงกลางเลยคนนี้ท่กับปั้นบ่ได้มีอ่าเสืออันมยังกาะ่นเอิุดอ่าซูซีซูซีเนาะซูซีโอ้นี่นี่แหละเพิ่นจะเอิ้นว่าลูกแม่น้คลอง โอ้นะทั้งนั้นพุ่นกับปลาไงไม่ไล้จักน่ะเจ้าคือนางชมล้มชมมิวท่ึเออพุ่นมู้เจ้าไอวางผหาไปไงพิ่นไปลาจ้ะนี่เลีูน่ะเฮือพิ่นนำพิ่นมาเเรเห็นรถจักร่างนึงนาะเราขี่ปลาญ่นะพิ่นนันเอาตามเฮือได้นแต่ไหดีมาเลยอันนี้พอเจ้าบอลแล่ะเออ ปวดไป,ดปแ,ลลแล้วกเพิ่มขึ้นอ่าราคาผูกผูกทางนั้นสะพอคนก็มาเลยม, <c oughs> มานบ่บมานบวันแได้นได้ป่าใญ่เขาต้องรัดต่ำเพื่อเพิ่เนาะ เปีป่นแล้วมดะกเน่ยเ่าไว้ชื่อนมอะไว้ชื่อขนมเดียวเดียวบ้าไปเบิ้งป่าหญ้น้เพื่นก่อนเ้อมานปลาไง้เบิ้งก่อนให้เพื่อนพา,นากันสอนก่อนโอ อันนัน้นเพื่นไปหาปลาไงแล้ววนะ่ะเนาะเออเบิง้งเบิง้งอย่าเดียวสิไปเบิง้งนังน่นเพื่นอนอันนี้ถือว่าทายแล้วบ่านี่นยาวโตแล้วบ่านี่นนนไปเดี๋ยวน้าไปทามเบิ้งก่อนนะโลหนึน่งสามสิบพัน แต่ว่าถ้าเพิ่นเ,เมื่อขายอยู่ตลาดล้วกับประมาณอยู่หาซิบอ่าโลนึงหาซิบป,ปกตินี่อยูน่นี่นี่สิปเป็นห้าค่าอ่าเพิ่นได้สิน้องโอ้ยเพิ่นเก็บน้ำบมดันแล้วบ่อน้ำ,น,ำน้ำมาแต่ว่าบอนตู่บอนอยังรีนะ่าแม่นปุ๊บรุ่มพุน่นจะใส่อันเ,นนเล็กน,น้อยบอมันจะสบายได้แล้วได้แล้ว แต่ว่าอ่าคนเคยแต่เด้คนคน่นยูคุมือหาคุมือทีนะคนลงอ่า่น่นลงอ่าคุมืออล้รกัลื่นอะเรนลื่นกับน้ำกับในกับระยะโนกน้อยหนึ่งนะมึงนีุ่นเพื่อนะเน้ะเอเห็นเดห้เสียวเลยนาะเสียวสนลัง

แกได้เนาะชวนพวกพิ่พวกเขานี่เนาะอยู่มืออาารย์วนเรออนแต่เขาเอื้องว่าซึิงกับแถวแกัเบ้กันเค็ดเลยมาน่บ่พ่อมาน่บ่ วาชิมา,า,ช,มาชื่อปลาชอยมานยี่บอองหล่อเฮาหากับแมออ้าทุกมานางเผาแม่ชอนปลามานยี่บอโอได้แลปลาปลาปลาขาวป,าวปลาคนะิวมีบอาาโอ เนะถือถือถือว่าเบิดะล้อบัาดนด้เยอะวะดีกว่าโอ้ยนี่ไงนี่นี่ตาพันชนควักแปลที่อยู่เลยเออปลาแก้วปลาแก้วกับปลาซิวมันก็ค่ายกัน เออเนาะต้องใจเย็นได้สิเนาะที่เราโตที่เราดแบบเอาโตงมาแบบเฮ็ดขังไว้ร,รู้ว่ได้บ่แมอเออเ <laughs> พิร์นเฮ็ดโตงนลยนะเออเนาะทั้งพ่อเพิร์นเฮ็ดโตงเลย <laughs> <laughs> ท่านทำนองระคายพื้นก่อนแมนพูพื่นเราต้องขึ้นไปเหนือพูแต่ว่าประทันหลักกระยาและเนาะพี่น้องเนาะแมนแมนแมนพูดอะไรจ้ะปะจ้ะอ่าพักกันเมื่อก่อนเฮาก็ได้อ่าพูดแล้วเนาะพี่น้องอ่าไปเยี่ยมยามทั้งเพื่อนน้องน้ำเพชรเพื้นก่อนโอ้น้องเขียวเพื้นกับหม้อพี่ได้น้องอันขาวน้องเขียวเพื้นนี่ต้องพื้น ตั้งส่พ่อพ่นกับขายเพนะื่ออะไเนาะปลาญ่ปลาขาวกันอืหรือว่าช่วงตอนแรงๆพ่นพ่นสิลงอีกอยู่จังเนาะต้องรัดช่วงเช้าช่วงแรงน้องเนาองพ่อช่วงง,งามกลางคืนนะพ่นลงใส่มองไว้แต่ก็ลงไปนี่ไม่ค้ามาเอาไปขายตลาดแรงพู่หน่อเนาะอ้าวชั บมทันพี่น้องเลยเอา้าอดกินเลยป่ดนี่ยโอ้สามสอบเราขึ้นไปนะรูหนึ่งสามสิบพันที่น้องน้อเพิ่นกับเอาไปกินกับไรอยู่ซาฟันกีบพี่น้องเลยขาดเมือกน้ำม,มันอ่าเพิ่นแล้วกะ็มันก็กไก่เติบเลยอ่าแล้วก็เพื่อไปคุ้มไปคายเพื่อมันบูดมันเนา่าพี่น้องเลยแต่ถือว่าอาหารบ้านะนะเนาะหาปลาในน้ำคลองธรรมชาติ เอ้ามีแต่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนอกจากได้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาส้มแล้วก็บโกดข่ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะกาบุล่ะทาที่ตามาส้มเลื่อนน้องน้ำเพชรเพิ่นต่อพี่น้องเลยกับซือกะต้มขนมเนาะแวะไปิลตอนน้องเพิ่นก่อนเปินสั่นน้ำขึ้นลายลีงามนี่นี่นะน้องแวตาหนะตู่มันดังบานเพิ่นเห็นบ่นั่างกข่าแล้วนั่นนะเบิ่งกเบิร์กสุมมาพี่รองเนาะ อ่าไปเฮากะเนาะโหลสวัสดีสวัสดีโหลเนาะพุ่นเบิ่งเด้เขียวลำอยู่เบิ่งในกล้องงามแเนาะคักีีได้พี่น้องอ้โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย